หรูหราสง่าอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย BMW เจ็ดห้าศูนย์ e xDrive M Sport โฉม G เจ็ดสิบ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม จด สองพันยี่สิบสี่ เขาโดดเด่นมาด้วยไฟ สอง ชั้น เป็นไฟหน้า BMW Crystal Iconic Glow กระจังหน้าไตคู่ Iconic Glow เขามาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มี Parking Sensor มาไว้ใช้งานรอบคันรถเลยนะคะล้อ M Aerodynamic แบบสลับสีขนาด ยี่สิบ นิ้ว และกับยาง Pirelli เขามาพร้อมกับ Blind Spot Warning ไว้ใช้งานด้วยนะคะ เอาไว้มองจุดอับค่ะ ประตูของเขาเป็นประตูอัตโนมัตินะคะทั้ง สี่ บานเลย มาในโทนสีน้ำตาล เน้นตกแต่งด้วยคริสตัลนะคะ และคาร์บอนไฟเบอร์ถักด้วยวัสดุสีเงินแบบ M คู่หน้าปรับไฟฟ้าได้ถึง สิบ ทิศทางด้วยกัน เขามีไฟ ambient light ตกแต่งมารอบคันรถ จอกลางเป็นจอ Full แอล อี ดี แบบ touch screen ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ สี่ โซนด้วยกันเกียร์อัตโนมัติแปด speed ขับเคลื่อน สี่ ล้อ จอ iDrive ของเขาตกแต่งมาด้วยดีไซน์คริสตัลมาใน M Sport มาพร้อม Adaptive Cruise Control และมี Paddle Shift ไว้ให้ใช้งานด้วยค่ะเลขไมล์ของเขาอยู่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเท่านั้นหลังคาพาโนรามาแบบ Sky Lounge ค่ะ โซนห้องผู้โดยสารตกแต่งแบบ Exclusive แล้วเบาะของเขาสามารถปรับนวดได้ด้วยนะคะ คู่หน้าก็สามารถปรับนวดได้เหมือนกันค่ะ มีช่องวางแก้วไว้ใช้งานสองตำแหน่งด้วยกันค่ะ Wireless Charging ก็มีนะคะ และเขายังมีม่านไฟฟ้าสามารถสั่งการได้จากหน้าจอแท็บเล็ต จอกลางเขายังเป็นแบบ theater ขนาด สามสิบเอ็ดจุดสาม นิ้ว สามารถสั่งการได้จากแท็บเล็ตอยู่ที่แผงประตูเหมือนกันค่ะ ไฟท้ายของเขาก็เป็นแบบ Full แอล อี ดี ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้ามี Kick Sensor ไว้ใช้งานด้วยค่ะ สายชาร์จแบตเตอรี่รถนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หก สูบนะคะ สามพัน ซีซี Twin Power Turbo ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ มีพละกำลังถึง สี่ร้อยแปดสิบเก้า แรงม้าเลยทีเดียว วารันตี Bsi ของเจ้าคันนี้เหลือถึงปี สองพันยี่สิบแปด สี่ล้านสามแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นุ้ยขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ